ครับสวัสดีครับก็ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับที่เขามาเบิ่งเนาะครับ นี่ครับก็สิเฮ็ดคลิปนี้ ก็สิเว้าลาวเฮาเนาะครับ นี่ครับสิเฮ็ด นี่ครับตัวนี้ครับ สิเป็นโตไอ้ล็อกมันเนาะครับ ก็ใส่ของเศษนะครับเป็นเหล็กเศษที่เหลือใส่เนาะครับเอามาเฮ็ดนะครับคลิปนี้บ่ได้เว้าสดนะครับ นี่ครับก็ใส่เหล็กเศษ นะครับ ตัวนี้เป็น control นะครับเป็น control เป็นไอ้ไขควงนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ครับก็ มองนี้สิเอาลูกเตะตัวนี้ครับ นี่ครับสิเอาลูกเตะตัวนี้ใส่แล้วก็มีสายพานอีกเส้นหนึ่งแล่นอยู่ใต้เนาะครับ ส่วนเส้นหนึ่งก็แล่นอยู่บนจังซั่นเนาะครับ นี่ครับก็ซุกขึ้นลง แบบคือเขาเจ้าเขาเฮ็ดกันนั่นล่ะครับก็ลักษณะเดียวกัน นี่ครับก็สิแล่นเหล็กเนาะครับ ผมก็สิแล่นเหล็กจากตัวนั้นโยงมาพี่ครับ นี่ครับโยงมานี่มาใส่หม้องนี้เนาะครับ นี่ครับจะเฮ็ดลักษณะแนวนี้นะครับก็สิเฮ็ดแบบขันน็อตเอาเนาะครับแบบบ่ได้เชื่อมใส่นะครับ นี่ครับก็สิใส่ นี่ครับใส่เหล็กตัวนี้ใส่ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เหล็กเพจอีกตัวหนึ่งใส่ด้านในนะครับ นี่เสียดไว้แบบนี้แหละครับ ก็นี่ครับก็มีอีกเรื่องนึงนะครับมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องท่อนะครับ ก็ท่อตัวนี้มีคน เขาเจ้าเพิ่นตีมาหลายอยู่เพิ่นว่ามันขี้ร้ายเนาะครับ ก็พอดีว่าสิหาป้ายไอ้สแตนเลสมาใส่อยู่ครับให้มันดูดีกว่านี้ <laughs> แต่ว่าตัวนี้คือเฮ็ดใส่เองเนาะครับมันก็เลยเป็นแนวนี้ เพราะแถวบ้านผมมันใส่ท่อดังแห้งบ่ได้เนาะครับก็เลยอันนี้ นี่ครับก็สิเฮ็ดเอง เพราะว่าตู้เชื่อมตัวนี้มันเชื่อมไอ้เลสได้เนาะครับแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีถังอาร์กอนนะครับถังอาร์กอนบ่มีแต่ว่าสายมีครบนะครับ นี่ครับมันใส่ได้ซุกขึ้นบนซุกขึ้นล่างมันก็เป็นเชื่อมเหล็กแล้วก็เชื่อมเลสเนาะครับ มันสลับไปสลับมาได้แต่บ่ทันมีถังก๊าซเนาะครับถังก๊าซบ่ทันมี ก็ใส่แนวนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับไอ้ control <laughs> นี่คือ control เนาะครับ control ที่จะมาใส่หม้องนี้นะครับ นี่ครับก็หาคิดบ่ออกครับว่าสิเอา control แบบใดก็เลยเห็นไขควงตัวนี้ครับ สิเอาไขควงเฮ็ดเอาเลยมันใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผมก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วมันก็ ลักษณะนี้ครับก็ต่อขาตัวนั้นขึ้นมานะครับนี่ ต่อหม้องนี้มีหูสองหูนะครับมีหูอยู่สองหูเลือกเอาใส่หูบนหูล่างได้นะครับนี่ใส่ ก็ตัวนี้ก็ผมเฮ็ดไว้ลักษณะแนวนี้นะครับเป็นตัวปรับ นี่ครับเป็นตัวปรับก็เฮ็ดจากไอ้ของเหลือใช้เนาะครับบ่แม่นของซื้อเนาะครับเป็นของเหลือใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลิปนี้สิเฮ็ดแบบ ง่ายเนาะครับนี่ก็สิใส่แนวนี้ เฮ็ดแบบง่ายแล้วก็ประหยัดเงินที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้เนาะครับ ครับตัวนี้ก็สิโยงไปหั่นเนาะครับ ก็คลิปนี้บ่ได้เว้าสดเด้อครับมันก็เลยบ่ตรงกับภาพแหน่จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าเสียงมันดังเนาะครับ ก็เลยบ่ได้เว้าสดนี่ครับ ก็ เหล็กแผ่นตัวนี้ก็หนาประมาณ5มิลนะครับประมาณ 4-5 มิล ก็สิมาแนบ นี่ครับสิมาแนบใส่หม้องนี้ นี่ครับแนบใส่หู พวกนี้นะครับ นี่ครับใส่ลักษณะแนวนี้แบบเลื่อออกได้นะครับเลื่อออกได้แบบขันน็อตเลื่อออกได้สิเฮ็ดแนวนี้ครับ นี่ครับก็เฮ็ดแบบง่ายนะครับเฮ็ดแบบง่ายแบบ ประหยัดเงินนะครับใส่ของเหลือล้วนๆครับบ่ได้ซื้อพออย่างนะครับ อันนี้ครับก็ใส่เข้าไปแล้วครับ ก็เป็นลักษณะแบบ นี้ครับแบบเลื่อออกได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปสิใส่ตัวไหนครับ นี่ครับก็ใส่ เหล็กเพจข้างบนตอนแรกว่าเฮ็ดโค้งๆครับนี่ครับตอนแรกว่าเฮ็ดโค้งๆก็นึกไปนึกมามันสิ แบบยุ่งยากเนาะครับก็เลยเฮ็ดแนวนั้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นด้ามไอ้ control นะครับ ก็ว่าสิเชื่อมนี่ครับไอ้หู นะครับ ที่จะมาใส่หม้องนี้นะครับ นี่ครับเฮ็ดแบบง่ายครับแบบง่ายแบบประหยัดเงินนะครับ แล้วมันก็สิดึงมาลักษณะนี้นะครับก็สิบากหม้องนี้นี่ครับสองหม้อง แต่ตัวนี้บ่ทันได้บากสิใส่ตู้เชื่อมบากเอาครับ อันนี้ครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้บ่ได้เว้าสดนะครับก็เป็นมาเว้า อัดเอานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็แบบนี้นะครับตัวนี้เฮ็ดผิดไปหน่อยครับนี่ ตัวนี้เฮ็ดผิดอยากเฮ็ดผิดแนวไว้สูงโพดนะครับนี่ อันนี้ครับลูกเตะ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้ แบบง่ายเนาะครับนี่แบบง่าย แบบประหยัดเงินเนาะครับ <laughs> ก็ใส่วัสดุแบบเหลือใส่เนาะครับเอามาเฮ็ด นี่ครับแม้แต่หูเจาะก็ยังบ่ได้ใส่สว่านเลยครับก็เป็นไอ้อันนั้น ไอ้ใส่ตู้เชื่อมเจาะเอาเนาะครับ อันนี้ครับก็ประกอบเข้าไปล่ะนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็มันก็สิขี้ลายแหน่จักหน่อยนะครับก็สิบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าเอาเน้นใช้งานได้นะครับ นี่ครับก็สิขี้ลายแหน่จักหน่อยนึง แต่ว่าไอ้ทุกชิ้นส่วนสามารถรื้อออกได้นะครับผมสิเฮ็ดแบบ รื้อออกได้ นี่ครับก็โยงเหล็กไปใส่ล่ะ นี่ครับก็ฮอยบากอย่างทุเรศเลยครับ <laughs> ฮอยบากนี่อย่างแบบ บ่เป็นตาเบิ่งเลยครับ ก็เฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะครับ เหล็กแม้แต่เหล็กนี่ยังน้อยครับนี่ อ่อนนะครับเป็นเหล็กเก่ามีดเองเห็นบ่มันอ่อนมันโค้งครับนะ <laughs> ปกติมันต้องให้ใหญ่กว่านี้เนาะครับเดี๋ยวจะค่อยเปลี่ยนที่หลังก็ได้เนาะครับตัวนี้แค่เฮาเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นว่าใช้ได้ก่อน ถ้าจะค่อยพัฒนาเปลี่ยนเอาที่หลังก็ได้ตัวนี้เนาะครับ มันสามารถรื้อออกได้ทุกหม่อง อันนี้ครับเบิ่งครับนี่ ครับมีผู้ดึงให้ผม นี่ครับซุกลงก็เป็นเส้นในดึงขึ้นเป็นเส้นนอกนะครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นจังซี่ล่ะนี่ครับซุกลงเป็นเส้นใน นี่ครับ สลับไปสลับมาได้ นะครับ ก็เส้นในตึงตอนนี้เส้นในตึงนะครับ นี่ตอนนี้ไอ้กดเส้นในไว้นะครับ ก็เส้นนอกสิอ่อนหม่องนี้ก็ปรับได้เด้อครับนี่หม่องนี้ปรับได้นะครับ เสียงก็สิบ่ตรงภาพแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าเป็นเสียงบันทึกครับ อันนี้ครับก็สิดึงขึ้นสิย้ายมาเส้นนอกครับบัดนี้นี่ครับ ก็ทำว่าเบิ่งครับเส้นนอกสิตึงนั่นเห็นบ่ครับ ไอ้เปลี่ยนมาเส้นนอกแล้วครับ นี่เส้นนอกตึงครับบัดนี้ไปเส้นในอ่อนบัดนี้ครับ วางหันเส้นในตึงเนาะครับบัดนี้ นี่ครับ ก็ลักษณะแบบนี้แหละครับที่ผมเฮ็ดแต่ว่า ก็ยังบ่ใส่บ่ทันดี 100% หรอกครับเพราะว่ามันเป็นเริ่มแรกเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิไอ้พัฒนาก็สิฮู้เองว่าหม้องใดผิดปกติเนาะครับ นี่ลงมาก็เป็นเส้นในเนาะครับคันนี้เป็นซ่าเนาะครับซุกมาข้างหน้าเป็นซ่า นี่เหล็กตัวนี้อยากน้อยแหน่จักหน่อยครับนี่ตีเหล็กตัวนี้อย่างเดียวนี่ครับ มันน้อยนะครับแล้วมันก็บ่มีตัวห้องนะครับบ่มีตัวห้องมันสิเบียด ไอ้หาง นะครับ นี่ครับลักษณะก็เป็นจังซี่ นะครับก็ control ก็อยู่ใกล้ๆกันจังซี่แหละครับ นี่ครับแบบนี้ครับ control ซากุไรเนาะครับ <laughs> นี่ครับเส้นในตึงเห็นบ่ครับเส้นในแข็งเส้นนอกย่อนบัดนี้ครับนี่ เส้นนอกย่อนไปทำงานเส้นในได้บัดนี้ นี่ครับ ก็ นี่ครับ อันนี้ครับก็ ไว้ตรงกลางนี่ก็ บ่แลนนะครับบ่แลนเลย นะครับมันเพราะว่ามันบ่ตึงเส้นใดเลย นะครับ พอดึงขึ้นมันก็เป็นเส้นนอกเป็นเร็วนะครับเป็นเร็ว นี่ดึงขึ้นมาหาเจ้าของนี่เป็นเร็ว ครับ พอสุกลงนี่เป็นซ่านะครับเป็นซ่าเป็นโล่นะครับเป็นโล่ว่าซั่นเถาะ <laughs> เป็นโล่ครับดึงขึ้นมาเป็นไห้ว่าซั่นเถาะ นี่ครับก็สิ ลักษณะประมาณนี้เนาะครับก็เฮ็ดแบบตามมีตามเกิดเนาะครับ ก็เขาเจ้าขอมาหลายนี่เหล็กนี่ครับนี่ มีปัญหาอยู่เหล็กนี่ครับมันอ่อนนะครับ ปกติมันต้องส่ำนิ้วโป้มือพุ่นครับ ประมาณสัก14มิลเนาะครับ14 15มิลหรือว่าจัก12ก็ยังดีนะครับแต่ตัวนี้มันน้อยโพด โอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามา ลองเฮ็ดไอ้ลูกเตะ2ลูกเนาะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามนำสวัสดีครับ